ครับพี่น้องเมื่อนี้พ้อกันอยู่ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบจ้ะพี่น้อง วันพุธที่สิบแปด บรรยากาศอยากย้อนแสงจักหน่อยครับ ก็บ่ค่อยคึกคักคือเก่าแหละพี่น้องคือสิแม่นคนยากเวียก เอาสิพาพี่น้องเขา เบิ่งในตลาดเบิ่งราคางัวครับพี่น้อง มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นคอมเมนต์มาบอก เออว่าพี่ต่องัวเพิ่นบ่ต้องห่วงเพิ่นเนาะครับพี่น้องพ่อค้าเพิ่นเก่งอยู่แล้วแหละพี่น้องบ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิบ่ได้ขาย แล้วก็มันเป็นคอนเทนต์ของไผของมันเลยพี่น้องการเสนอเรื่องราวแต่ละคนบ่คือกัน บางคนเพิ่นก็ถ่ายงัวงาม เออมันเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องคอนเทนต์ของไผของมัน เอาสิพาพี่น้องเบิ่งงัวกำลังต่อรองกันคึกคักล่ะพี่น้อง แอลลี่ลี่มัน ราคาเพิ่นห้องอยู่สามหมื่นแปดพันเพิ่นว่า สูงประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบสามสิบบวกพี่น้อง สามหมื่นแปดพันเพิ่นว่า ท้องอยู่บ่อาจารย์มันมันอยู่บ่มัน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 คือท้องว่าง
ได้ก็ บ่แล้วท้องว่างงัวสาว
ท้องว่างแม่สาวโอ
งัวมันก็ได้สองปี้พอดี
สองปีสมได้เลยตัวนี้
สามแปด
ห้องสามแปดเพิ่นว่า
แม่นมันขึ้นสมได้เลย
อืม รอแต่เวลา รอแต่มันขึ้น
เกินปีใหม่ดอกนะ งัว
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องสามหมื่นแปดเพิ่นห้องแต่ว่าเพิ่นบ่ขายปานนั้นดอก เจ้านี่เพิ่นต่อรองง่ายอยู่ตัวพี่น้องใครอยากได้ก็สอบถามเพิ่นมา ก็ถือว่าโอเคอยู่หุ่นมัน รับประกัน
รับประกัน
แข้งขา
แข้งขา
ถกถอนขึ้นได้
โทกซ้อนขึ้นได้
ขายอยู่ในตลาดบ่เคยขายจักเทื่ออยู่นี่ตลอด
แมนแมนแมน
อืม เบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่าย
ถ่ายงามดี
แซโรลี
เออ
แซโรลีผสมเนาะ
แมน
อืมสูงร้อยสามสิบบวกเกือบสี่สิบอยู่ดอกพี่น้อง สามสิบกว่า
สิบกว่าสี่สิบเนี่ย
เคียงขา ต่อรองได้ต่อรองได้หลายเติบ
ต่อรองกันได้ ต่อรองได้อยู่อืม
หลายเติบ
ได้จักหน่อย
เดี๋ยวจักน้อย
เออ
เออ ลืมเบอร์โทรเลยเบอร์โทรยังเกาะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
สี่ห้าห้าศูนย์
สี่ห้าห้าศูนย์อ่าบอกซื้อเพิ่นนำเนี่ย
ว่านมมารินน่ะนะ เอ
<laughs>
อเพิ่นเพิ่นหูดีครับเพิ่นเบิ่งนี่
เอา ลงลงไลฟ์สองล่ะ
<laughs> เรื่องหลายช่องแล้ว
อืมเอาเอาพี่น้องมากับติดต่อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค เออ
ประมาณแดงพี่น้องเพิ่นห้อง ห้องเท่าไหร่ก็ห้องสี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่พัน
โอ้มีเลยไป
งวดสองปีหรอปะได้อายุหรอปะนี่
บ่บ่ปีกว่า
งวดปีกว่าครับพี่น้องสูงประมาณเมตร
ใกล้ๆสอง
เมตรสี่สิบเป็นน้องเนาะได้ร้อยสี่สิบอยู่น้องเนาะความสูงเนาะ
ได้รอด
สี่หมื่นสี่พัน
ไปนะ
นายหอยเพิ่นให้รอดสี่รอดบ่ได้ สูงเมตรสี่สิบสีแดง รอดสี่บ่ได้เพิ่นให้รอดสี่บ่
ว่าตัวนี้
ปกติเมตรสี่สิบเขาขายสี่หมื่นขึ้นเบิดหรอวะตามธรรมดามัน
หายไปแล้วสิมาเอาอยู่
เพิ่นให้
ฮะ
หมื่นพันอยู่มื้อเช้า
เออ เขาให้สี่หมื่นพันเลยพี่น้อง
สี่พันเพิ่นให้สี่หมื่นนะ
ให้สี่หมื่นบ่ ก็ถือว่า ก็ราคาระดับนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ช่วงหันสี่หมื่นเลยไปหลายแล้วงัวลอยเนี่ย
แม่น
ก็ถือว่าลงลงแน่อยู่เด้อพี่น้องงัวราคาไผสิมาก็มาเด้อตลาดวาริน
ลงลงช่วงนี้
ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องราคาเม็ดสี่สิบ เขาให้เพิ่นอยู่สี่หมื่นอยากได้เขาได้ก็พูดอยากได้นั่น
งัวสิเอาสองพันห้า
อืมว่าสิเอาสองพันห้าเพิ่นว่า ก็ถือว่าโอเคว่ามันหูสั่นเลยพี่น้องแข้งขาโอเคอยู่ ถือว่าราคาพอฟังอยู่ ซ้ำนี่ บ่แม่นแต่ที่จูตีงัวเพิ่นว่าแต่แพงๆเด้อพี่น้องมันถือก็ว่ามันถือมันมันพอฟังก็ว่าพอฟัง <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่นให้จักบาทละไงตัวนี้
โอ้ยเขาจะกี่เพิ่นให้สองพัน
สามสามหมื่น
บ้านเพิ่นก็มาให้พันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่น
สามหมื่น
ซื้อซื้อ
สามหมื่นมันขายบ่ได้ที่ซื้อมาหลาย
สามหมื่น
ซื้อสามหมื่นกว่าสามหมื่นสาม มันพัน สองพันกว่าเนาะ
เสียวสามหมื่นเท่าไดก่อน
บ่อยากยุบพุ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นให้นั่นพันหนึ่งนั่นแต่ว่าสองพันก็สิขายอยู่ดอก
โอ้เพิ่นให้สามหมื่นเพิ่นให้สามหมื่นเพิ่นให้สามหมื่นพันล่ะ
แม่น
สูงประมาณเมตรสามสิบ
แต่กี้เพิ่นให้สองพันอยู่
เพิ่นพ่อเลยที่นี่เพิ่นเลยให้หน่อย ว่าแม่นสิหลายไปเรื่อยว่าแม่นน้อยลงไปเรื่อยบ่ โอเคเด้อพี่น้องงัวตัวนี้ ลักษณะผ่านอยู่ ว่ามันหูสัน สูงร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง งัวอะไรจักปีแล้วไง
ฮะ
ได้ปีกว่าแล้วบ่ นึกสิเข้าสองแล้วบ่
เดือนนั่นล่ะว่าปี
ฮะ
เจ็ดปีนี่ละ
เอองัวได้ปีหนึ่ง เม็ดสามสิบบวกพี่น้องเพิ่นให้สามหมื่นเพิ่นให้สามหมื่นพัน
แม่นขาย
เออขายบ่ได้เจ้าของสิเอาสามหมื่นเท่าไหร่
ทุนมันสามหมื่นสาม
ว้าย มันไปทางเขาแล้วไงสนว่าสันเนาะมันสิไปทางเขาแล้วคันว่าสัน เพิ่นซื้อมาสามหมื่นสามเพิ่นว่า เขาให้เพิ่นสามหมื่นพันขายบ่ได้ ก็
สองหกห้อง
ห้องสองหกมองสิเอาอยู่สี่พัน บ่
หาหาพัน
อืม
ต่อกันหน่อย รออยู่ได้
ใส่ขุนโค้งสร้างพระจากได้ติดต่อมาเลยพี่น้อง
รอกับเจ้านั่นล่ะ
ราคาเพิ่นห้องอยู่ประมาณสองหมื่นกว่า สองหาสองหกนี่แหละพี่น้องราคาเพิ่นห้องพระจากได้ติดต่อมาได้ สีแดง สายขุนขุนโค้งสร้างพี่น้องงัวรุ่นนี้ บ่แม่นขุนอ้วน พระจากได้ติดต่อมาได้มีมีให้หลายอยู่ช่วงนี้งัวราคานี่ เดี๋ยวว่าความเลิกหักบ่เท่าใดก็ตามราคาล่ะพี่น้องเลิกกว่านี้เพิ่นก็ว่าแพงกว่านี้
เงินว่างามไว้ซื้อไว้แต่เลย
เจ้าคือการซื้องัวงามแต่เก่าโอ้ยซื้อซ้ำเจ้าของมันนี่
เออ
ว่าว่าไล่ละเท่าใดนี่
รายละหกพัน
ไล่ละหกพันพี่น้อง
สองหกสองหก
ความสูงประมาณเมตรยี่สิบบวก
เออ เม็ดยี่สิบ
เมตรยี่สิบบวกสองหก
ไปหาสามสิบนั่นละ เม็ดยี่สิบห้า
มองเสียวใจสี่พันอยู่แม่นบ่นี่
บ่เอาสองหามองขายมองขายสองหา
หืม มองเสียวสองหา
เออ
ห้องเอาจ้อๆได้ตัวนี้
ห้องเจ้าจ่อเลย บ่ได้ห้องหลวงห้องหลายเลย
มีหลายอยู่บ่อยู่เฮือนสองนี่
ฮะ
มีหลายอยู่บ่อยู่เฮือนสอง
มีหลายเยอะ
มีแต่บักเถิก
เออ
ร้อยนี่
ร้อยนี่
สองหาสองหกนี่ เอาพยากได้ติดต่อมาเด้อพี่น้องร้อยนี่ ติดต่อมาทางช่องพ่อใหญ่ก็ได้พ่อมีให้อยู่เพิ่นว่างัวละร้อยประมาณบ่เกินสองหมื่นหกเนาะ
สองหก
พอพอหาได้อยู่
หลายหลาย
ซื้อหลายรถให้หลาย
แม่น
อืมซื้อหลายรถให้หลายเพิ่นว่า
นี่ก็คือกัน
เออ
เอาไปทำพัน
ว่าน้อยครับว่าน้อย เม็ดยี่สิบบวกขุนโค้งสร้าง
ไม่ได้
ว่าแต่สองหมื่นนี่เนาะ
แม่น
ไม่เล่ไม่เล่อยู่บ่นี่
ไปสองหมื่น แม่น
เล่อีหยังเขาเอิ้น
เล่พา
เล่พาเล่น้อยพี่น้องบ่ฮอดสองหมื่น
ไปอ่อนอ่อนมาต่อแล้วครับ กับอ่อนฟองเพิ่น
ไว้บางหันมันขายหลายกว่านี้ได้เล่น้อยช่วงนี้ขาลงเลยนี่เนาะ
ขาลงแล้วเนาะ
เอ้ย
ขาลงข้างปี
ถ้าเราเล่น้อยพี่น้องใต้สองหมื่นเพิ่นว่า
คันค้าเลยค้าอันนี้ก็ขายสองหมื่นพุ่นติ เนาะ
ช่วงว่าหันมันไว้มันก็เกือบสองหมื่นแล้วเนาะ
สองหมื่นกว่าเนาะ
บักเป็ดโอ้บักเป็ดว่าบักเต้าซื้ออยู่กันทะลักหน่อยโอ้หน่อยกว่านี้เพียงหัวเข่านี่ หมื่นแปดเพิ่นยังมันซื้อ
ต่อหันนะต่อหัน ไก่บุญมีน่ะ
อืมแสดงว่าลงเติบแสดงว่าลงเติบเลยพี่น้องชาโลเลหน่อย
เออ ต่อหันนะ ไก่บุญมีน่ะ
ห้องหมื่นหกเลยพี่น้องว่าแม่นขายเลยในราคาเพิ่นห้องอยู่ได้นี่ งวดใต้สองหมื่นวะเขาทาอยู่ บ่ได้มาไว้หลายบ่งวดกว่าหมื่น
บ่
ขาลง
ซื้อซื้อบ่ได้
ขาลงบ่กล้าซื้อไว้
บ่บ่กล้าซื้อได้
<laughs> เนี่ยมันลงคือบ่ซื้อมันยังแพงคือญาติกันซื้อ
ยามแพงนี่มันขายง่าย ยามลงยามยามถูกมันขายยาก
ทุนเฮาบ่หลายก็ทุนเฮาบ่หลายก็ทุนบ่ได้เนาะ ชาโลเลหน่อยพี่น้อง ใต้สองหมื่น ขอทายอยู่ขอทายอยู่ราคางัวมื้อนี้
เขาท่าอยู่บ่ เขาท่าอยู่
นั่นมีผู้ถามคือกัน
หมื่นหกพันหาครับ ไอ้ยังบาท
ราคาห้องอีกต่างหากเด้อหมื่นหกพันห้านั่น ต่อใส่หมื่นหกพี่น้องเอาเบิ่งคนต่อรองกันซะก่อน
ไปบอกว่าอย่างเรากับเจ้า จงไปให้เรา
ขายแล้วพี่น้อง
ไม่วางเลยประกาศอยู่ไปร้าน
หนึ่งหมื่นห้าพันห้ามันว่าสรุปแล้ว
แม่น
เออเอาพ่อว่าผู้
เพิ่นซื้อประจำ
บ่ผู้ซื้อกับพ่อซื้อผู้ขายกับพ่อขายแล้วราคานี่
นี่นี่เอาเงินมันจ่ายแล้ว
เอ้า อยู่รถหมองเก่าบ่ โอ้ยน่าสิแล่นมา
นั่นละมันมันมีงัวเล่น้อยตัวหนึ่งกับงัวแม่เขาวงทั้งรถ จอดอยู่เหมือนเก่านี่ละ
บ่ได้บ่ได้ย่องไผเด้นี่ผู้ซื้อกับพ่อ อยากออกประมาณหลายกว่าบ่ ห้องเท่าไรล่ะนี่
ห้องสองหมื่นหกพันหาครับ
คือที่ห้องหลายแท้ ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่มาซื้อได้ที่ห้องหลายปานนั้นเลยโอ้ย
ก็ซื้อมาแพงครับซื้อมาหลาย
จังสั่นที่ล่ะคันไทยลงคันไทยลง YouTube ก็ว่าได้แพงๆเขาสิบ่มาเบิ่งเขาสิบ่มาเบิ่ง
บ่แพงหรอกราคา มาอยู่
โอ้ย เว้าหมองมันสิได้ซื้อได้ขายกันมันคือคือมันเป็น ฮะ
เออลงยูทูบ
ถ่ายลง YouTube ลง YouTube ผู้คันพ่อซื้อก็ซื้อ
บ่ซื้อก็ซื้อ
เอ อ
ไอ้ผมก็ซื้อพ่อ
ซื้อพร้อมหาลังหาลังเทือก็ซื้อ บ่แม่นบ่บ่นี่ได้ลางคนว่าทายได้ตีได้งัวเพิ่น
สองหมื่นหกซื้อเลยได้เนาะ
สองหมื่นหกมันบ่แม่นงัวสองหมื่นหกติล่ะไงนี่ เป็นบามันมันก็อยู่สองหมื่น สองหมื่นหน่อยๆเบิดหลายสองหมื่นหน่อย
มันขายบ่ได้ที่พ่อ
ๆโอ้ใครบ่ได้ก็บ่เป็นหยังใครบ่ได้ว่ากันนี่แหละเนาะถามเฒ่าแก่เพิ่นยังผู้พ่อกันอยู่เลยนี่ บ่ได้บ่แม่นแนวสิมาตัวกันนี่นี่อืม
เนี่ยเอามาขายเนี่ยมันมันได้ขายอยู่
เออนี่เอามาขายเดี๋ยวว่าลง YouTube จะเว้าหลายๆ
ผมบ่ได้ว่าหลายเว้าพอดีโลด
เพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่มาผู้เพิ่นมาตลาดนั่นเว้าถึกๆให้คนอยากมาเป็นหยังเด่นนี่ <laughs> เขาสิซื้อกันเว้าถึก
เขาสิซื้อที่
โอ้ย คันเว้าถึกหลายเพิ่นย้านเขาซื้อก่อนพี่น้องเอ้า
ขายดีบ่ซ้ำมันคันว่าสองหมื่นก็ดี
เออ <laughs> เอาเอาเอาสนามมัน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 คืออยู่ดอก
กันขายสิ
อืม
กันขายสิซื้อน้ำเจ้า
บ่ บ่ว่ากันดอกซื้อแพงแล้ว เมลี่พี่น้อง ก็มีก็มีเรื่องอยู่ สองหมื่นสองหมื่นแปดพันสามร้อยบ่ โรเล่ลูกผสมพี่น้องแม่ผสม ก็มี
เอาไปเลี้ยงเนี่ยพอ
ก็มีเรื่องอยู่พี่น้องท้อง
หมื่นแปดพัน
ท้องว่างบ่ ท้องว่างบ่
จักคือกันผมสืบคนมา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสมในเดือน
สูงประมาณเมตรสามสิบพี่น้องเป็นห้องสองหมื่นแปดพัน
สามร้อย
ยังมีสามร้อยอีกอยู่
ค่ารถ
โอ้ยมีหอดค่ารถปานนี้ได้ละพ่อค้าก็คือเทนเอาบาทนี้เนาะ กินเทละสามร้อยนั่นทุกมื้อนี่ แปดพันสามร้อย เพิ่นได้จังไดแม่เล่ไปเลี้ยงเกี่ยวเขาออกมาติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าผสมมาแล้วเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นว่า กับความยาวก็ถือว่า ก็ตามราคาล่ะพี่น้องสองหมื่นแปดก็ราคามันก็อยู่ ตัวงัวนี่ล่ะ คนใดอยากได้ติดต่อเพิ่นมาได้เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
ศูนย์เก้าสาม
ราคา ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
เก้าศูนย์สามสี่
ฮะ
เก้าศูนย์สามสี่
เก้าศูนย์สามสี่เอาพอจะได้ติดต่อเพิ่นมาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีแววสิได้ขายได้อยู่นี่ล่ะล่ะเบิ่งลักษณะล่ะ คืออยู่เอามัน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 เป็นตาอยู่
เฮ็ดได้ใหญ่
เขียนสำโรง
สำโรงนี่บ่ไอ
สำโรงเฮานี่ สำโรงทางออกไปกันทลัก
เออ
ว่ามันหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นห้องเพิ่นห้องสองหมื่นสองพันมันบ่เฮ้ยเฮ้ยราคาที่เอา
ห้องครับ
เออราคาห้องสองหมื่นสอง
ถ้าเอามีอยู่
สองหมื่นสองพัน
บามันน้อย
ประมาณหน่อยพี่น้อง เมื่อสุมนี่ไปเลี้ยงให้มันใหญ่จังขาย สำหรับผู้มีเงินหน่อยสองหมื่นกว่าๆเพิ่นมาแต่ว่าต่อรองเพิ่นครับ
ครับผม
เพิ่นจะได้งวดเลิกดีอยู่นี่คือว่าโอเค กับบ่
งามอีหลี
กับบ่แม่นหูใหญ่ งวดได้จักเดือนแล้วก็
แม่ ว่าสี่เดือนกว่าห้าเดือนนี่แหละครับ
เอองวดสี่ห้าเดือน สายขุนงัวหน่อยขุนโตเพิ่นเอิ้นขุนให้มันใหญ่พี่น้องขุนใหญ่จังขายบ่มีขาดทุนงัวแบบนี้ถ้าผู้ผู้ใดซื้อไป ใครก็ซื้องัวแม่ ไปผสม เพื่อสิผสมเพื่อสิออกลูกเก้าเดือนพี่น้องเพื่อสิใหญ่ซ้ำนี่ปีกว่า
ขายจักตัวละได้
ตัวนี้ไปขุนใหญ่บ่เกินหกเดือนก็ได้กำไรแล้วพี่น้อง
แม่
ใครอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นมา นี่ลักษณะการขุนงัว การขุนงัวอ้วนอย่าไปขุนเด้อพี่น้องบริษัทอาหารเขาได้แต่กำไรแต่เฮามีแต่ขาดทุน ค่าอาหารเอาไปกินเบิด สู่ขุนใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องขุนให้มันใหญ่เฮาจังขาย ผสมอาหารแหน่หญ้าเนเปียแหน่ให้มันใหญ่ เอาไปจากไหนรอที่ก็ติดต่อเพิ่นมาได้เด้อพี่น้อง เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่
ศูนย์เก้าห้าเก้าสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสอง
อ่า
เฮียหน่อยตาลสุม
เนี่ยหน่อยตาลสมอ่าไปจากไหนก็ติดต่อ
ติดต่อเลยครับ
ติดต่อมาอยู่เฮือนก็มีหลาย
มีข้วยก็มีข้วย
อืม
ตัวละโคมละแสนกว่า
เออมีเบอร์โทรราคามีทั้งควายทั้งงัวเด้อพี่น้องใครอยากได้ก็ติดต่อเพิ่นมา
ครับ ข้วยใหญ่ข้วยหน่อยมีเมิดส่วนมากสิเอาเจ้าของใหญ่มันค่อย เป็นตะบายแต่จับ
อันนี้สำหรับผู้สิไปเลี้ยง ใครก็ซื้องัวแม่ไปผสมพี่น้อง เพื่อที่ได้ลูกอันนี้ได้ลูกเลี้ยงโลด
นี่บามันเลยล่ะครับ
อืมปลามันแท้หูน้อยบ่แม่นปลามันหูใหญ่
บามันบามันครับบามัน ใกล้ราคาแล้ว
ซาโลเล่พี่น้อง สูงประมาณเมตรสามสิบ ร้อยสามสิบบวกลบนี่แหละพี่น้องหัวโลน เป็นเหล่หัวจุก ก็อยู่ในเกณฑ์สายเลือดหลายแหละพี่น้อง เพิ่นห้องสามเพิ่นเพิ่น ห้องเท่าไดก็ อาจารย์ห้องเท่าไดก็
ออกสี่สิบสองครับ
ห้องสี่หมื่นสอง ไกลราคาเลยพี่น้อง
มองไกลมันก็สิลดได้อยู่ครับ
รถก็คือสิบ่ได้หลายดอกเพราะมันไกลไปหลายหรอก
ครับ
รู้สึกว่าสิไกลราคาพี่น้อง บ่ต่อเพิ่นออกมันไกลราคาไปหลายโพด เพิ่นห้องอยู่สี่หมื่นสอง เมื่อก็อยู่ประมาณสามหมื่นหน่อยๆนี่แหละคันราคาแต่ก่อนปกติมัน ตัวนี้มันเป็นสี่หมื่นกว่ามันไกลราคา ไกลไปหลายพร้อม แต่ว่าสายเลือดก็โอเคของเพิ่นอยู่ดอก
เอ๊ะจะเขาขายเป็นตัวอย่างขาย บ่ได้ดอก
อย่าคิดว่ารุดบ่ได้ไปมองมันคือ
อืมบ่ได้เลย
โอ้ยอย่าสิแกไปหลายรอบยังมาเสือข่อยนี่
ได้แล้ว เอาเมื่อ
ก็เพิ่นอยากได้นี่ว่าเบิ่ง
เอาเมื่อไว้ต้นตัวเฮ็ดจังไดล่ะแกมากินหญ้ากินอยู่อยู่บ้านก่อนน่ะมัน
โอ้ยอีกแล้วนอน พร้อม มา มาพร้อมเก่าอีกแล้วกันว่า
ใหญ่กว่าเก่าแนวว่าซั่นดอก
มาพร้อมเก่าอีกแล้ว รถหาพันเพิ่นนี่ซื้อให้อยู่นี่เอารถหาพันเนี่ยเท่าไหร่
บ่ได้บ่ได้ครับ เอามองเอากันสามเจ็ดเอ้ยสามเจ็ดนั่น
โอ้มันเกินไปหลาย
โอ้ยเสียเอาแต่ค่ารถจักร้อยสองร้อยนี่นะ
เกินไปหลายโพด
จ้างค่ารถเพิ่นมาก็หลายบาทละ
<laughs>
สามหมื่นห้าพันห้า บ่ตัวตัวนั้นห้องเขาเจ้า
ตัวนี้เป็นห้องสามหมื่นสามหมื่นห้าพันห้า
แม่น
สูงประมาณร้อยสามสิบบวก ร้อยสามสิบบวกเลยพี่น้อง เกียร์แน่จักหน่อยอยู่ ซื้อแพงปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อแพงปานนั้นติล่ะ
โอ้ยเฉพาะเฉพาะมันได้อยู่หอนสวย
เออ
แม่นว่าเจ้าซื้อแต่ก่อนบ่หอดสามนี่ตัวนี้
แม่นอยู่แต่กี้บ่บ่ถึงสามแล้วแต่กี้สองห้าสองหกก่อนติแต่กี้
ฮะ เคยมานี่ห้องเจ้ายนบ่หอดสามหมื่นเจ้าซื้อมาแต่กี้
แม่นแม่น
ว่าไปบ่รอดดอกเด้อคันว่าซั่นเด้อ ว่าเสียว่าสิให้เพิ่นเอาไปใส่ของไว้
ว่า
อืม มันไกล ไกลไปหลายแล้วคันเจ้าว่าแต่ว่าแกมันโอเคของเจ้าอยู่งัว มันผ่านอยู่ความแก่ โอ้ไกลราคาเลยเด้อบ่บ่บ่ได้ นี่หัวจุกพี่น้องนี่หัวหลุนเป็นว่า เป็นห้องสี่หมื่นสองพัน ความสูงได้อยู่เมตรสี่สิบ ราคาเพิ่นห้อง สี่หมื่นสองพัน จักดื้อจักหน่อย
เอาสีปัญหาครับ
โอ้ยมันเทินไม่หลายโพด กระซ้ำบ่ห้องแล้วเนาะห้องหาพันเอาสี่พันหามันกระซ้ำบ่ห้องแล้วเนาะ
ว่าเพิ่นบ่ห้องพันนะครับว่าเนี่ยเพิ่นให้
ฮะ
เอาสี่พันไปตามจากมื้อเช้านี่น้ำเพิ่น
โอ้ยดอกไงมันว่าบ่หลายโพดกันมาสี่พัน
ครับเอากันครับเพิ่นไก่สามมันกลัวอยู่ ว่าเพิ่นจะเอาของขุนว่าอะไรช่วย
สองอยู่ดอกสองหน่อยๆที่เอาสองเขาเลยเอาเอากันไปบ่ได้ให้รุดสองดอกไป ฮะ
เพราะว่าไหนสามมันกลัวอยู่ประกันนะข้าอยู่ฮอดบ้านดูนี่นี่ไอ้ตุ้ยน่ะเขาคอก
สามพันกว่า แบ่งผู้ไปนำในที่ล่ะ
โอ้ยผมก็ซื้อมากไว้ที่มันเขาบอกว่าเหรียญได้ซื้อแพงเนี่ยโอ้ยมันมันตะเบิงตอนที่แรกคันนึงมันเป็นเรื่องอะไรเด้อ
ไปเลี้ยงตัวมันสิฟื้นกลับ
บอกครับมันมันกำลังกินแล้วครับมันมันเริ่มกินยากิน
สูงอยู่เกือบเมตรสี่สิบอยู่พี่น้อง
แต่กินรูปปลายกับว่าได้
เสียวสองหมื่นสามเสียวเสียวสองหมื่นสามพัน
แต่กิน บอกมันไหนสามมันจึงน้อยอยู่ครับผมเดี๋ยวสี่มันกลัวนะมันประกัน
โอ้ย
เดือนครับที่แรกนี่นี่มันเดือนนี้มันรูปได้ครับนี่นี่จะกินใบเองบ่ได้จ้อย
เพื่อไปให้ค่าอาหารน้ำเนี่ย
โอ้ยเอาสิเอาสามมันแปดไป
โอ้ยเธอละอันมันมันบ่
ว่าไอ้ทุยต้องประกันราคา
ว่าสิต่อ
คือบ่คือ
ไปเลยนะ
ไต่สามพอดีอะ
ว่าได้ครับไอ้ทุยเราให้แล้วครับ
บ่คือดอกบ่คือดอกบ่คือดอก
ทำได้ร้อยสามมันโดดไอ้ทุย เฮ้ย
โอ้ยเพื่อมันสิฟื้นให้เพื่ออาหารเนี่ยมัน
สองกันเนาะ
ก็ให้สองกว่าอยู่ดอกแต่มันมันหลายโพตัวนั้นเอามาหมองที่ไรกัน
เอาสามมันเจ็ดไปเสร็จไป
ฮะ
เท่าไหร่ครับซื้อมันก็เอาบ่ได้อยู่
ฮะ อ๋อมีแต่ว่าบ่ได้
ก็ไทยก็ยกซื้อมาเนาะ ตอน เราครับห้องสองเจ็ดสองแปดนึกว่าซ้ำ
มันห้องได้อยู่แล้วผู้ซื้อมันบ่มี
แม่นครับมันนี่คือวันกิน
เออมัน
มาล่าสีกับบัวมาถ้ามาล่าสีมากกับบัวย่างว่าซ้ำ ไม่ได้ทุยผู้เดียวมาแล้ว เอาไปให้บ้านใครเราว่าเพราะมันอยู่บ้านเดียวกันครับ เอาสามปัญหาไหมไปเสนอครับไป
โอ้ยมัน
สามปัญหาไป
เอาสามส่วนไป
สามตัวในทุยเราหายแต่เศร้า
บ่
ประกันส่งบ้านเคลื่อน
บ่ได้เพื่อเลยเนาะ
ผมผมก็
สามส่วนแต่ก็บ่ได้ไปส่งบ้านตัวเนาะ
ครับผมก็ซื้อมาสาม
ต่อหน่อยได้เด้นี่
ผมก็ซื้อกัน
เจ้าเจ้าบ่ขายราคานี่เจ้าบ่มีหม่องขายเด้นี่
ลองเบิ่งซื่อๆดอก
โอ้ยผมจะเอามันกินผมจะมันกินที่งานเขาวันอาทิตย์ได้นี่
จะไปเลี้ยงเอาลูกบ่ได้งัวตัวนี้
โอ้ยมันบ่ขึ้นไวปานใดดอกเป็นอาทิตย์จังสิมาขึ้นไวปานนั้นเดียวนี่ให้เพิ่น
เอาสี่ร้อยไปเอาไป
ให้เพิ่นอะไรก็อาจารย์
สามสองหมื่นสาม
เอาสี่ร้อยไป
ไปบอกยากแล้วสามเต็มมันให้สามเต็มแล้วก็บ่ต่อดอกเพิ่นให้เท่านั้นแหละก็ไป
บ่ได้หรอกไอ้ทุยเราให้สามหาอยู่ไปส่งหมดบ้านแต่ว่า
เอียงสองหมื่นสาม
เออ มันพอปล่อยออกแล้วล่ะ
ซื้อมากไว้
จะเขียวไปหยังดอกเพิ่นเอาไปเลี้ยงเบิ่งซื่อว่ามันส่งคือคือ
สองหมื่นสามมันดูแรกเท่านั้น เมื่อช่วยเรา
ฮะ
แท่งจังได๋ได้มันไปฟาด
ไปหักเลย
ว่าหักมันเสียอยู่แต่ว่า
มันเอาเขาบ่ได้
เออ
รักษาไหม
สิเศร้าแล้ว
ว่าเท่าใดนี่
ฮะ
ว่าเท่าใด
เอาหกหมื่นสอง
ว่ามีตำหนิยังที่ว่าหกหมื่น มีตำหนิยังที่ว่าหกหมื่นเนี่ยเขาขายอยู่กันราคาหมื่นสี่
รูปหลายตัว
ลงรถค้ามันนั่น นี่มันลงรถแหละค้ามัน เขาขายออกหาหมื่นสี่รุ่นของเจ้าละสูงเมตรห้าสิบ งวมันหกหมื่นขึ้นก็หูอยู่ พวกคุณก็ให้จักบาท พวกคุณก็ให้จักบาทล่ะ
หาไปนะมันค่าไป
หาหาไปซ้ำข่อยว่าน่ะละว่า ว่ามีตำหนิพี่น้องพี่น้องหกหมื่นกว่าเขาให้หาหมื่นกว่า ไปบ่ได้ ยังพันว่าดอกเพิ่นหาซื้อว่าแม่อยู่ ว่ามันแพงไงมันมัน ต่อได้แน่ในห้อยน้อยคือว่าต่อได้บ่หลายหรอกว่าในต่อดอก
บ่ได้บ่ได้คือกันครับ
บ่โอ้ตัวนั้นเป็นตัวแม่ตัวนั้นเป็นตัวแม่
เออครับหายมืออะไรครับ
บ่ท่านให้ดอกตัวแม่นั่น
เออเอาพูดเลยครับ
โอ้ขายเก่งแห้งเว้ยเข้าท่าแห้ง
หม้อหม้อหม้อตัวนี้เอาไว้กัน เอาตัวไหนไป เย็บเนี่ย
จังไหนจะไปปล่อยไว้เอง พันหมื่นกว่าเด้
สองหมื่นครั้งไป
หมื่นเท่าไหร่ของขายนั่น แม่น ฮะ
สองหมื่นมากบ่ได้
ตัวนี้แห้งบ่ได้หลาย เดี๋ยวตัวละหมื่นเก่าพี่น้อง
โอ้ยนี่นะเด็กเออแม่ง
หน่อยพ่อค้าน้อยขายเก่งแห้งพ่อค้าน้อยสุดยอดเลย เก่งแห้งเก่งแห้งอนาคตอุ้ยสุดยอด
หน้าคนเป็นจวน
เออคือคือ ไม่มันก็แม่นแล้วหมอนี่อนาคตเป็นโจรหมอวะ คือเที่ยวอนาคตดีเถอะวะ
เอเมนอยู่นี่มาบอก
เดี๋ยวตัวละเก้าพัน เขาให้เท่าไรก็ให้เขาให้สี่หมื่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยมันพัวไปสิเอาหยังล่ะเจ้าที่ไปให้สี่หมื่น
เนี่ยผู้ร่วงงัวมันงัวขี้ได้เด้คันคือสุนัขมันซื้อเขา
มันแมนอยู่เดียวนี้เนาะมันเดียวนี้
เชื่อเด้
แต่กี้ข่อยบ่เถียงเจ้า ว่ามันก็สูงเมตรสี่สิบอยู่แต่ว่ามันก็ โอ้ยก็ขึ้นถึงสภาพเดี๋ยวนี้แน่เนาะ
สภาพเด้มันเป็น เออคันมัน
ให้เต็มล่ะ ไม่
คันมันลุกข่อยขายบ่ได้อะไรลุง ตลาดเป็นคือเก่ามันไม่
ให้เพิ่นสี่หมื่นพี่น้องงัวตัวนี้เพิ่นขายบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ยมันพอออกแล้ว
หูก็แม่นหู
ถ้าเป็นหูกระทบเนี่ยข่อยซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ร้อยจังซี่
นั่นหูแบบ
คันร้อยคันร้อยซ้ำซ้ำหนึงนั่นหูซ้ำนี่แต่ว่าคันร้อยใหญ่ซ้ำนี่โตใหญ่ซ้ำนี่มันอยากได้หูกระทบ
อืม
ร้อยหุ่นเนี่ย
เอาเอาข่อยสิซื้อพางรถพ่อใหญ่นี่มึงอ่ะนี่
ว่าจังไหน เราสั่นหัว
เราบ่ยากก็เราเคยกันอยู่
ข่อยก็เพื่อข่อยเอาไปในที่ล่ะ
ค่าน้ำมันรถน้ำมันล่าเพื่อไปเพื่อเอาไปขายมันหลายตัวก็ดอ ว่าจังไหน
ได้หรอกครับ
เที่ยวเท่าไหร่มองเอา
เดี๋ยวพันหนึ่งซ้ำก็หายไว้
โอ้ยเขาหายจะเข้าคนนี้ไปทางไหนล่ะเนาะ
เอาไว้ข่อยสาพันหนึ่งน่ะ เจ้าเอามาเจ้าก็หูว่าเจ้าได้แล้วล่ะ ให้คนเจ้าสิแก้เมื่อตัวเสียค่ารถอีก
ขายละเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ของเอามาขายคัก
ข่อยซื้อคู่ไม่ใช่อีกตัวหนึง
สูสีสูสีกันล่ะล่ะไงมันสูสีกันล่ะล่ะ มันสูสีกันล่ะล่ะข่อยว่านั่น มันบ่ได้ต่อหลวงต่อหลายอีหยังเนาะ ไป เออเราแข่งท่าเดียวเลยเว้ย <laughs> แบ่งผู้เข้าไปน้ำเนี้ยค่ารถเมื่อบ้านอีกเนาะ มันสูสีกันเลยได้พันหนึ่งนั่น ไปบ่รอดเลยบ่
พันหนึ่งเสียเพิ่นอยู่
โอ้ย